สวัสดีครับเกษตรสาระดีๆมีให้ที่ raincotton ครับวันนี้มาพบกับน้องหนุ่ย raincotton นะครับ ในระยะลำไยที่ผมกำลังจะแนะนำก็คือระยะสะสมอาหารก่อนทำสารหรือว่าก่อนจะเข้าในฤดูนะครับก่อนที่เราจะเอาดอกหรือว่าชักนำดอกนะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัท raincotton นะครับที่ใช้ในชุดสะสมอาหารเนี่ยก็จะมีตัวที่หนึ่งก็คือฟรัคติโฟเรียนะครับตัวที่สองก็คือคาริบอร์นะครับการสะสมอาหารนะครับก็คือถ้าเราเตรียมตัวดีสะสมอาหารดีการชักนำดอกหรือว่าทำให้ต้นไม้ออกดอกมันจะทำได้ง่ายขึ้น นะครับในช่วงนี้ก็คือทางภาคตะวันออกเขาก็มีทำไปแล้วบ้าง นะครับแล้วก็ เพิ่งกำลังจะทำอย่างตรงนี้เขาก็เตรียมต้นเรียบร้อยแล้วล่ะแล้วก็พ่นสะสมอาหารไปเรียบร้อยนะครับ ลักษณะก็คือใบมันจะเงามันนะครับก็คืออาหารเต็ม เนาะก็ การทำดอกก็จะง่ายขึ้นเดี๋ยวเขาจะสอยแขนงอีกทีหนึ่งก่อนทำสารนะครับเทคนิคของบริษัท raincotton ก็สอยแขนงก่อนทำสารห้าวัน นะครับมันเป็นวิธีลักษณะของใครของมัน การใช้สะสมอาหารของบริษัท raincotton เนี่ยครับ ใช้อยู่สองแบบก็คือบางคนเขาอยาก ได้ยอดสะเดาก็จะใช้อยู่ที่อายุใบประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันคือช่วงใบเพสลาด นะครับเราก็ใช้ตัวสะสมอาหารเนี่ยก่อนสิบห้าวัน นะครับแต่บางคนเขาอยากได้เป็น ใบอ่อนก่อนแล้วก็เป็นดอกก็จะใช้ในระยะนี้ นะครับช่วงใบแก่ประมาณใบอายุใบประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า วัน นะครับ โอเคครับเดี๋ยวในพื้นที่ก็จะมีชุดที่ทำดอกไปแล้วชักนำดอกไปแล้วออกดอกไปแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันในแต่ละสวนต้นนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าในการพูดถึงตัวชักนำดอกของบริษัท raincotton ครับสวัสดีครับ